ท่านอาจารย์อบรมพระนวกะจากวัดชลประทาน รังสฤษฎิ์ปากเกร็ดนนทบุรีครั้งที่หนึ่ง ณ ศาลาธรรมโคต วันที่ห้า พฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เท่าที่จะนึกได้ ผมคิดว่าจะพูด เรื่อง สรุปความ ที่จะจำได้ง่ายๆหรือปฏิบัติได้ง่ายๆสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ จะไม่เคยฟัง ก็ได้ จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สำหรับจะปฏิบัติ จะปฏิบัติ จนตลอดชีวิตก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่อง ไม่ยาก ไม่ยาก สำหรับทุกคน หากแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติ เพราะไม่รู้ นี่คือจะพูดเรื่องอย่างนี้ หัวข้อเรื่องก็มีว่า ธรรมะ คือหน้าที่ นี่คำที่จะต้องจำกันเป็นพิเศษหน่อย แล้วก็จำไม่ยากอะไรเลยธรรมะ คือหน้าที่ เดี๋ยวนี้เรามักจะ เข้าใจกันแต่เพียงว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนมากก็ไม่ได้ติดตามว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไร ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านก็สอนสิ่งซึ่งเป็นหน้าที่ ขอให้สนใจเพื่อทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งนี้ธรรมะคือหน้าที่ เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ แม้ว่าจะเคยพูดว่าธรรมะมีสี่ความหมาย มันก็รวมอยู่ในสี่ความหมายนั่นแหละ ธรรมะสี่ความหมายได้แก่ธรรมะคือตัวธรรมชาติ ธรรมะคือตัวกฎของธรรมชาติ ธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ และธรรมะคือผลที่จะได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ ความหมายที่สามนั่นคือหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว ความหมายนี้สำคัญที่ต้องเอามาใช้ทั่วๆไป นั่นก็เลย พูดเรื่อง นี้ในความหมายอันนี้ ธรรมชาติคือสิ่งทั้งปวงที่เป็นเองอยู่ตามธรรมชาติ เป็นเรื่องรูปธรรมคือร่างกายหรือวัตถุนี่ก็มี ไม่ใช่เป็นนามธรรมคือจิตใจนั่นก็มีก็เรียกว่าธรรมชาติเหมือนกันทั้งร่างกายและจิตใจเรียกว่าธรรมชาติ ที่ในธรรมชาติเหล่านี้มีกฎของธรรมชาติสิงอยู่ควบคุมอยู่บังคับอยู่ ให้ธรรมชาติสิ่งเราธรรมชาติเหล่านี้เป็นไปตามกฎ มันจึงมีกฎธรรมชาติที่ตายตัว เรามีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติมิฉะนั้นจะเกิดปัญหาขึ้น คือมีความทุกข์นั่นเอง นี่คือตัวธรรมะ นี่เราพูดเป็นระบบวิชามีสี่ความหมายเป็นความหมายที่สาม ทีนี้พูดอย่างธรรมชาติ ทั่วไปกันบ้าง ขอให้สังเกตดูให้ดีๆว่า บรรดาสิ่งที่มีชีวิต ทุกชนิด มันล้วนแต่มีหน้าที่ และต้องปฏิบัติหน้าที่ ถ้าไม่ปฏิบัติหน้าที่มันก็ตาย ที่เป็นคนเป็นมนุษย์นี่ก็มีหน้าที่ ที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎ สำหรับจะอยู่ได้และไม่ตาย สำหรับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติถูกต้องตามกฎ เท่าที่สัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นไม่ต้องตาย ต้นไม้ต้นไม้ มันก็มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ตามหน้าที่แล้วมันก็ไม่ตาย หน้าที่นี้เป็นหน้าที่พื้นฐานคือเพียงเพื่อความไม่ตาย แต่ว่าไม่ตายแล้วมันยังยังจะต้องทำอะไรดีขึ้นไปกว่านั้นจนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มันควรจะได้ เดี๋ยวนี้เราพิจารณาดูถึงไอ้ไอ้สิ่ง ที่เป็นหน้าที่พื้นฐาน มนุษย์ก็มีหน้าที่ที่ว่าจะต้องมีอาหารกินก็ต้องก็เลยทำงาน ทุกชนิดที่ทำให้มีอาหารกินมีอาชีพ แล้วก็จะต้องมีหน้าที่ รักษาสุขภาพอนามัยให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องมันก็เจ็บไข้ตายเหมือนกัน มันก็มีหน้าที่ที่สองว่าจะต้องรักษาสุขภาพอนามัยหน้าที่ที่หนึ่งมีอาหารกิน หน้าที่ที่สองมีสุขภาพอนามัย ทีนี้หน้าที่ที่สามเราต้องสังคมกันให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นมันก็จะตายอีกเหมือนกัน ถ้ามันสำคัญกันผิดพลาดมันก็มีแต่ผู้ที่ มีแต่จะเกิดเรื่องประหัตประหารกันแล้วมันก็ตายเหมือนกัน มันจึงถือว่าหน้าที่ชั้นแรกระดับแรกคือมีอาหารกิน มีสุขภาพอนามัยดี มีการสังคมถูกต้อง ไปมองดูเห็นชัดเลยมันไม่ต้องเชื่อใครไม่ต้องเชื่อผมหรือไม่ต้องเชื่อใคร มันต้องมีอย่างนั้นจริงๆคำว่ามีอาหารกินนั่นมันก็ต้องทำหลายอย่างหลายหลายอย่าง องค์ประกอบหลายอย่าง จึงจะสำเร็จประโยชน์ว่ามีอาหารกิน ท่านแล้วก็มีสุขภาพอนามัยดีก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างกว่าจะมีสุขภาพอนามัยดี แล้วก็สังคมกันให้ดีไม่ฆ่ากันเองตายในหมู่มนุษย์ นี่ก็เรียกว่า หน้าที่ สรุปให้มันเหลือสั้นๆเป็นหัวข้ออย่างนี้ เราจะต้องทำหน้าที่อย่างนี้ดังที่เรากำลังจะทำอยู่ แต่เราก็ทำโดยไม่มีความรู้สึกว่าเป็นธรรมะ เพราะยังมันมันเรียกในภาษาไทยว่า หน้าที่ คำว่าธรรมะมาจากอินเดียพอมาถึงเมืองไทยก็มันแปลว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสีย ข้อนี้มันไม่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 ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันไม่ตรงตามเรื่องจริง คำธรรมะนั้นมันมีก่อนพระพุทธเจ้าเกิดมาได้ซ้ำไป ก่อนพระพุทธเจ้านี่เกิดหรือก่อนมีพุทธศาสนาอย่างนี้ก็มี คนที่นั่นมันก็มี คำว่าธรรมะธรรมะใช้พูดกันอยู่แล้ว โดยหมายถึงหน้าที่หน้าที่ ดังนั้นเราจึงถือได้ว่าคำว่าหน้าที่นะ มันเป็นคำพิเศษ ที่มนุษย์คนแรกมนุษย์คนแรกได้สังเกตเห็น มนุษย์เมื่อพ้นจากความป่าเถื่อนมาพอสมควรและมนุษย์คนแรกไม่ได้สังเกตเห็นว่า มีสิ่งซึ่งเรียกซึ่งซึ่งต้องทำนะมีสิ่งซึ่งต้องทำ แล้วเขาก็ หลุดปากออกมาเป็นชื่อของสิ่งนั้นว่าธรรมะธรรมะแปลว่าหน้าที่ เขาจะเห็นหน้าที่เท่าไรเขาก็เรียกธรรมะหมด นี่คำว่าธรรมะคือหน้าที่เกิดขึ้นมาในโลกเพราะมีบุคคลสังเกตเห็นสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่แล้วก็เรียกว่าธรรมะ เขาสอนเรื่องหน้าที่สอนเรื่องหน้าที่ ทุกอย่างทุกชนิดเท่าที่จะสอนได้ เท่าที่จะนำมาสอนได้ ไอ้คนทั้งหลายก็รู้เรื่องหน้าที่ดีถูกต้องครบถ้วนมันก็ปฏิบัติหน้าที่กัน อย่างถูกต้องครบถ้วนดีกว่าที่แล้วมา มันก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะปฏิบัติธรรมะ แต่พอมาสมัยนี้ในภาษาไทยเรานะมันมีคำเรียกว่าหน้าที่ไม่ได้เรียกว่าธรรมะ นั่นแหละคือสิ่งเดียวกัน